ดวงรายสัปดาห์นะคะของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะวันนี้เป็นวันดีนะคะทุกคนถ้า วันนี้เป็นวันของเงิน ก็พยายามทำเรื่องดีๆมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีแล้วกันวันนี้เป็นวันดีของทุกคนเลยทุกวัน สำหรับคนวันอาทิตย์รายสัปดาห์นี้นะคะอาทิตย์นี้นะ พยายามทำในหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดทำงาน ในสิ่งที่เราทำได้ให้ดีที่สุดจะมีโอกาสหลากหลายอย่างเข้ามาแต่เลือกทำในสิ่งที่ดีนะคะจะมีผู้ใหญ่คอยเกื้อหนุนจุนเจือห้ามทำผิดนะถ้าไปบนบานศาลกล่าวอะไร มีโอกาสที่จะได้แต่ต้องไปแก้บนด้วยนะอย่าติดค้างอย่าติดบนบานศาลกล่าวใดๆมีโอกาสมีช่องทางให้เลือกให้ทำนะคะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์และท่านจะเมตตาอาทิตย์นี้ ดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะดวงรายสัปดาห์คนเกิดวันจันทร์นะเป็นยังไงบ้างคนเกิดวันจันทร์ วันจันทร์คนวันจันทร์นะคะมันเป็นช่วงโชคชะตา มันเป็นช่วงที่เราจะรู้สึกขึ้นขึ้นลงลง เราจะรู้สึกว่าบางอย่างมันก็ดีจังเลยช่วงนี้บางอย่างมันก็ไม่ค่อยดีนะคะยังเป็นเรื่องราวที่อาจจะมีแผล มีเรื่องที่ต้องกังวลใจอยู่ เป็นอาทิตย์ที่ต้องประหยัดเงินใช้จ่ายเงินหรือคิดแต่เรื่องเงินซะส่วนใหญ่ แต่จะมีความรักความสุขสมหวังกับคนรอบข้างคู่ของเราเองจะมีคนมาช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย กับคนรอบข้างจะมีกัลยาณมิตรที่ดีพูดจากับใครเขาก็พูดจาดีกับเราพูดจาราบรื่นอลุ่มอล่วยกันไม่ไม่ติดขัด ช่วงนี้แต่งตัวสวยๆแล้วเปิดรับโชคลาภนะคะ ดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันอังคารนะคะคนวันอังคารนะ สัปดาห์นี้คนวันอังคารจะเป็นยังไงบ้างคนวันอังคารสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ต้องแบกรับภาระอย่างหนัก แต่มีงานดีกว่าไม่มีงานเนาะ แบกรับภาระทำหน้าที่ของตัวเองขยันขันแข็งให้เต็มที่นะคะ ถ้ามีกัลยาณมิตรมีคู่อยู่แล้วจะร่วมทุกข์ร่วมสุขกันอย่างดีหรือเราจะมีคนที่เหมือนกับเขาเป็นแบ็คหลังให้เราไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวหรือคู่รักกัลยาณมิตรนะคะเขาอยากจะช่วยเหลือเขาอยากจะร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเราไปช่วยเหลือเราไปนานๆพยายามหน่อยละกันอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่เราเหนื่อยเราเป็นเหมือนหัวเรือ หัวหน้าครอบครัวนะคะเป็นเป็นผู้นำเป็นผู้นำเป็นอาทิตย์ที่ต้องไฟหนักเหนื่อยหน่อยแต่สำเร็จดี ดวงรายสัปดาห์สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะดวงรายสัปดาห์นะคนวันพุธถ้ามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ ชู้สาวไปทำผิดอะไรมามือที่สามพยายามอย่าไปยุ่งนะ เพราะว่าผลของวิบากกรรมต่างๆพวกนี้อาทิตย์นี้มันอาจจะทำให้คุณทุกข์ใจก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ถูกต้องถ้าเรารู้หรือเราไปเพลี่ยงพล้ำไปเข้าไปอยู่ในวงเรื่องมือที่สามหรือไปเกี่ยวกับภารกิจใดๆที่ มันไม่ work อ่ะมันมันดูติดขัดหรือ มันทำให้จิตเราตกอย่าไปยุ่งอย่าไปเกี่ยวข้องพยายามทำให้จิตตัวเองสูงขึ้นให้ได้ พึ่งพา คือมีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจอ่ะให้เราอย่าไปจิตตกไปมัวเมากับสิ่งที่ไม่ดี ถ้าทำอย่างนี้ได้ยังไงคุณจะโชคดีแล้วโชคดีมากด้วยถ้าพ้นผ่านไปได้นะคะแล้วก็จะมีการเริ่มต้นงาน ดวงรายสัปดาห์สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะคนวันพฤหัสนะ คนวันพฤหัส ช่วงนี้คนวันพฤหัสอาจจะหงุดหงิดใจ ไม่สบายใจ มีเรื่องให้คิดหนักหรือนอนไม่หลับ นะคะกังวล กังวลกับปัญหาเดิมๆกังวลกับสถานการณ์บางอย่างที่รู้สึกว่า มันอาจจะเป็นแผลเก่าเป็นเรื่องราวเก่าๆที่เรา มันมันไม่มันไม่ผ่านตัวเองไปสักทีมันมาตอกย้ำทำให้เราจิตตกชอบนึกถึงเรื่องเก่าๆเรื่องปัญหาเดิมๆแต่ยังไงซะนะให้กำลังใจตัวเองเพราะว่าจริงๆเราก็ยังมีคนรักคนเมตตาคนอยากจะช่วยเหลือคนอยากจะเกื้อกูลเพราะฉะนั้นพยายามอย่าให้ตัวเองจิตตกอย่าไปคิดฟุ้งซ่านเพราะโอกาสดีๆจะมาแต่แก้ไขที่ตัวเองก่อนนะคะ ดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะคนที่เกิดวันศุกร์นะ ดวงรายสัปดาห์เป็นยังไงบ้างคนเกิดวันศุกร์ถ้าก่อนหน้านี้มีเรื่องใดๆก็ตามไม่สบายใจ เรื่องหงุดหงิดใจหรือไม่ได้ดั่งใจ อะไรมายังติดขัดอยู่ยังรู้สึกหงุดหงิดกับสิ่งรอบข้างยังรู้สึกว่าจะแก้ปัญหามันยังไงดีมีทางออกจริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ขอให้กำลังใจนะคะว่าจริงๆมีทางออกจะมีคนมาช่วยเหลือจะมีผู้ใหญ่มาเกื้อหนุนจะมีคนรักคนเมตตาหรือมีกำลังใจจากครอบครัวคนรัก ช่วยเหลือทำให้ โชคชะตา เรามีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นถ้าเราเคยคิดลบหรือเรามองสิ่งต่างๆมันมีแต่เรื่องติดลบก็อย่าเพิ่งไปทำอย่างนั้นอย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจใดๆช้าๆได้พร้าเล่มงามเป็นอาทิตย์ที่คุณต้องระมัดระวังการ ดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันเสาร์นะ คนที่เกิดวันเสาร์เป็นยังไงบ้าง คนวันเสาร์ในเรื่องการงานการทำงานพยายามตั้งมั่นงานงานงานเท่านั้นคิดอย่างนี้เลยนะคะงานงานงานเท่านั้นถ้ามีเรื่องไม่สบายใจไม่ได้อย่างใจ พยายามยึดมั่น ถ้าใครหางานมีโอกาสได้งาน อยู่ๆได้งานใหม่ ได้เริ่มต้นงานใหม่ๆ แล้วจะเป็นที่น่าพอใจ อย่าไปคิดถึงเรื่องที่ไม่สบายใจ เพราะมันจะมีปัญหาบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันฝังลึกในจิตใจ ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศต่างชาติจะดีนะคะ สำหรับคนวันเสาร์ แต่ต้องละเอียดรอบคอบนะ เพราะว่ามันจะมันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรพลิกผันได้ อยู่ๆประสบอุบัติเหตุ หรืออยู่ๆข้อมูล การติดต่ออะไรผิด